ผมร้อยโทเทียนศิลป์สนิทพงษ์ธนชัยนะครับ ก็ ปัจจุบันก็ตำแหน่ง Executive Business Associate ครับ เรียกสั้นๆว่า S หรือว่าน้อง S ก็ได้นะครับ ปัจจุบันก็ยังเขาเรียกรับราชการทหารอยู่นะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็รู้จักธุรกิจนี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือมีเพื่อนผู้แสนดีคนหนึ่งนะครับ ก็ ชวนมาดู สิ่งมหัศจรรย์ เคยมีใครชวนแบบนี้ไหมครับ ผมก็นึกในใจตอนแรกนี่มันชวนมาดูสาวแน่เลย ก็เลยตามเพื่อนมาดูพอตามเพื่อนมาปุ๊บก็เพื่อนก็นัดเจอที่นี่แหละ SCB Park ขึ้นมาปุ๊บเพื่อนก็ให้มานั่งฟังคุณป้อมจุมพลเลยครับวันนั้น พอมานั่งฟังเหมือนที่ทุกๆท่านนั่งฟังอยู่นี่แหละครับ นั่งฟังไปนั่งฟังมาโอ้โหตอนแรกเราก็หาอยู่สิ่งมหัศจรรย์อะไรวะเนี่ย แต่พอฟังจบปุ๊บเนี่ยโอ้โหเกิดวุฒิปัญญาทันทีว่าโอ้โหธุรกิจนี้ ดีมากๆเราแบบไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ก็คือแบบรู้สึกว่าเรานี่แบบไปอยู่ไหนมาน่าจะมาทำธุรกิจนี้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็มีความกังวลเล็กๆครับตอนนั้นว่า เรามันแบบเป็นผู้ชายแมนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นทหารด้วย จับแต่ปืนอยู่แต่ในป่าหน้าตาตอนนั้นก็แบบประมาณค้าอาวุธสงครามเท่านั้นอ่ะ คือไม่ใช่ตอนนี้แบบนี้นะครับ ก็เลยแบบกังวลเล็กๆว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอย่างนี้ครับในช่วงแรกแต่ว่า เพื่อนก็บอกโอ้ยง่ายมากๆเลยแค่เข้ามาเรียนรู้เอง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้ามาเรียนรู้ตลอดเลยแล้วก็มาเรียนรู้ก็เขาบอกว่าให้ทำ3อย่างเอง ใช้สินค้าเรียนรู้แล้วก็ชวนคนผมก็บอกโอ้โหง่ายเลยอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ตัดสินใจใช้สินค้าเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ใช้ปุ๊บแล้วก็มาเรียนรู้ผมเนี่ยมีเวลาแค่ เสาร์อาทิตย์ครับในการทำธุรกิจนี้เพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยต้องอยู่ต่างจังหวัด เสาร์อาทิตย์ก็วันเสาร์มาแค่วันเดียวครับวันเสาร์เพราะว่า SCB เปิดวันเสาร์วันเสาร์ก็มาทำธุรกิจ ก็ทำอย่างเงี้ยใช้สินค้าเรียนรู้ก็เรียนรู้มาได้แค่วันเสาร์แล้วก็ทุกๆวันเสาร์ก็ชวนคนมาชวนคนมาชวนคนมาตลอด ทำไปทำมาทำมาทำไปรายได้เนี่ยมากกว่ารับราชการ 4-5 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับ แล้วก็ทำไปทำมาทำมาทำไปอยู่ดีบริษัทก็เชิญไปเที่ยวต่างประเทศต้นปีที่แล้วก็ได้ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ครับ เป็นทหารมาหลายปีเขาให้เที่ยวแต่ตามชายแดนครับ ก็ พอ หลังจากนั้นก็ ทำธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง ก็สุดท้ายก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับก็คือ แนะนำงานงานหนึ่งเขาเรียกว่างานเกรดงานเกรดเนี่ยจะเป็นงานที่คนเนี่ยที่มาจากหลากหลายอาชีพ มาตั้งแต่แม่ค้าขายขนมจีนจนคุณหมอนะครับมาทำธุรกิจนี้เขามาแชร์ประสบการณ์ให้เราว่าเราเนี่ย เขาประสบความสำเร็จได้ยังไง เรามาฟังแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราได้ความรู้แล้วก็ได้แบบสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ยคือเหมือนเรามาเรียนแค่มาฟังแค่วันเดียวเนี่ยเราได้ความรู้เหมือนมาเรียนเป็นปีเลยแนะนำเลยครับงานเกรดครับวันที่5 มกรา แล้วทุกท่านจะรู้ว่า ทุกท่านทำได้ครับ